พอดีเราคุยกันว่าเสาร์นี้จะชวนฝนกับน้องฟาง ไปค้างที่ทะเลด้วยกัน
ไปนะฟาง
ถ้าไปค้างคืนฟางต้องไปขออนุญาตแม่ก่อนค่ะแม่ฟางเขาค่อนข้างซีเรียสอะค่ะถ้าจะไปค้างที่อื่น
ออกนอกกรอบบ้างนะฟางแล้วแกจะรู้ว่าโคตรมีความสุขเลย
แม่ไม่ให้ไป
ทำไมแม่ต้องเอาความผิดพลาดของตัวเองในอดีตมาเป็นตัวกำหนดหนูด้วยอะแม่ไม่เคยปล่อยให้หนูได้มีชีวิตเป็นของตัวเองบ้างเลยอะ
ผู้ชายนะเวลาที่มันอยากได้เราเนี่ยมันก็จะทำดีทุกอย่างเพื่อให้เราตายใจ แต่พอเขาได้เราแล้วเขาก็จะไม่สนใจเราอีกเลยเพราะเขามองว่าเราไร้ค่าไม่รักศักดิ์ศรีตัวเอง
แม่รักหนูหรือว่าแม่รักตัวเองกันแน่แม่ก็แค่กลัวว่าหนูจะต้องทำให้แม่อับอายอีกครั้งต่างหากอะ
ฟัง แกจะไปไหน
เอ้ยขอบใจเว้ยเงินขี้แพ้เนี่ยมันหอมจริงๆ
กูเห็นน้องเขาออกจะเรียบร้อย คิดว่าจะซักอาทิตย์หนึ่งที่ไหนได้แม่งไม่ถึง3 วันเลย
ของอย่างเงี้ยมันอยู่ที่คารม
เออมึงเป็นคนเก่งไอ้นนท์
มึงอ่ะรีบปิดจ็อบน้องฟางหน่อยกูจะได้สลัดฝนออกไป แล้วจะได้จัดน้องเดียดาวคณะมาแทน มึงเนี่ยกูให้เวลา2 อาทิตย์เคปะ
มึงก็ดูถูกกูเกินไป สำหรับน้องฟางอ่ะ กูให้5 วันพอ 2,000 มึงเอาเปล่า
เอาดิ5 วันมึงพูดเองนะ
เออกูก็พูดเองนี่ไง คอยดูมึงคอยดู
คุยอะไรกันอยู่จ้ะหนุ่ม
พอดีเราคุยกันว่าเสาร์นี้จะชวนฝนกับน้องฟาง ไปค้างที่ทะเลด้วยกัน
ๆเอาดิกำลังอยากไปอยู่พอดีเลย ไปนะฟาง
ถ้าไปค้างคืนฟางต้องไปขออนุญาตแม่ก่อนนะคะ
อะไรกันครับน้องฟางนี่เราโตขนาดเข้ามหาวิทยาลัยแล้วอะ เราตัดสินใจเองได้แล้วนะครับ บางอย่างเราก็ไม่ต้องไปขอแม่ก็ได้เราแค่ไปบอกท่านก็พอ
นั่นสิพี่ก็ไม่เคยขอนะ เราโตแล้วเราต้องมีความคิดเป็นของตัวเองชีวิตเรานะเว้ย
แต่ว่าแม่ฟางเขาค่อนข้างซีเรียสอะค่ะถ้าจะไปค้างที่อื่น
ออกนอกกรอบบ้างนะฟางแล้วแกจะรู้ว่าโคตรมีความสุขเลย
ถ้างั้นน้องฟางไปคุยกับแม่ก่อนก็ได้ครับ นี่เพิ่งวันพุธเองเหลือเวลาอีกตั้ง2 วัน แต่ก็รีบบอกพี่หน่อยนะ จะได้จองห้อง
ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ฟางลองกลับไปคุยกับแม่ดูค่ะ แม่จ๋า
มาอ้อนแบบนี้เนี่ยอยากได้อะไรล่ะยายตัวแสบ
แม่อะรู้ทันหนูตลอดเลย แม่ วันเสาร์นี้หนูขอไปค้างกับเพื่อนที่ทะเลได้ไหมอะ
ไปกับใครบ้างล่ะ
ก็ มีพี่ฝนพี่นนท์แล้วก็พี่กันค่ะ
ฝนที่เรียนมาตั้งหลายปีแล้วไม่จบสักทีเหรอ แล้วนนท์กับกันนี่ผู้ชายเหรอ
ใช่ค่ะ พี่นนท์เขาเป็นแฟนพี่ฝนอะ ส่วนพี่กันกับหนูเราเป็น
แม่ไม่ให้ไป ไปค้างกับผู้ชายแม่ว่ามันไม่งาม
โอ้แม่สมัยนี้คนเป็นแฟนกันเขาก็นอนค้างคืนกันทั้งนั้นแหละเขาไม่ถือแล้ว
คนอื่นจะยังไงก็ช่างแต่ต้องไม่ใช่ลูกแม่ เพราะถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมามีแต่เราที่จะเสียหาย
แต่ว่าพี่กันเขาเป็นคนดีนะแม่เขาเป็นสุภาพบุรุษเขาไม่ล่วงเกินฟางหรอก
ฟาง ผู้ชายนะเวลาที่มันอยากได้เราเนี่ยมันก็จะทำดีทุกอย่างเพื่อให้เราตายใจ แต่พอเขาได้เราแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจเราอีกเลยเพราะเขามองว่าเราไร้ค่าไม่รักศักดิ์ศรีตัวเอง
ทำไมแม่ต้องเอาความผิดพลาดของตัวเองในอดีตมาเป็นตัวกำหนดหนูด้วยอะแม่ไม่เคยปล่อยให้หนูได้มีชีวิตเป็นของตัวเองบ้างเลยอะ
ฟาง
การที่พ่อทิ้งแม่ไปมันทำให้หนูไม่ต้องมีชีวิตเป็นของตัวเองเลยเหรอ หนูโตแล้วนะแม่หนูอยากมีชีวิตเป็นของตัวเองหนูอยากคิดเองอยากตัดสินใจว่าอะไรดีไม่ดีด้วยตัวเองบ้างอะ
เพราะว่าฉันคิดแบบแกไงฉันถึงได้มาลำบากอยู่ทุกวันนี้ เรียนก็ไม่จบเพราะดันมาท้องแกซะก่อน และไอ้ผู้ชายที่มันบอกว่ารักฉันนักฉันหนาเนี่ยมันก็ทิ้งฉันไป ปล่อยให้ฉันต้องทนแบกหน้าอยู่กับความอับอายจากคำนินทาของชาวบ้าน แกคิดสิ ว่าฉันต้องใช้ความอดทนมากแค่ไหนกว่าจะเลี้ยงแกมาโตได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้น ฉันไม่มีวันที่แกเดินเส้นทางสายเดียวกับฉันเด็ดขาด
แม่ก็เอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่แม่ไม่เคยเชื่อใจไม่เคยเข้าใจหนูเลยอะ
ใครที่มันบอกว่ามันเข้าใจแก มันรักแกไม่ได้ครึ่งหนึ่งของฉันหรอก
แม่รักหนูหรือว่าแม่รักตัวเองกันแน่แม่ก็แค่กลัวว่าหนูจะต้องทำให้แม่อับอายอีกครั้งต่างหากอะ
ฟัง แล้วแกจะไปไหน
หอนี้แม่งหาที่จอดยากชิบเป๋ง
กันมาแล้ว
ฝน นนท์หิวแล้วอะ ไปหาอะไรกินเป็นเพื่อนนนท์หน่อยดิ
ได้ งั้นเดี๋ยวกันอยู่เป็นเพื่อนฟางก่อนนะ เดี๋ยวเราซื้อมาเผื่อ
อืม พี่ขอโทษนะฟาง ที่ เป็นต้นเหตุให้แม่กับฟางต้องทะเลาะกันนะ
พี่จะขอโทษทำไมพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
ก็ถ้าพี่ไม่ชวนฟางไปเที่ยว เรื่องแบบนี้มันก็คงไม่เกิด
ไม่เกิดวันนี้ก็ต้องเกิดวันหน้าอยู่ดีอ่ะ แม่ไม่เคยเข้าใจแล้วก็เชื่อใจฟางเลยอ่ะ
ถึงจะไม่มีใครเข้าใจฟาง แต่พี่เข้าใจนะ แต่พี่ก็จะอยู่ข้างๆฟางเสมอ พี่รักฟางนะ
ฟาง ผู้ชายนะเวลาที่มันอยากได้เราเนี่ยมันก็จะทำดีทุกอย่างเพื่อให้เราตายใจ แต่พอเขาได้เราแล้วเขาก็จะไม่สนใจเราอีกเลยเพราะเขามองว่าเราไร้ค่าไม่รักศักดิ์ศรีตัวเอง
ขอโทษนะพี่กัน คือ พังทำไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่ว่าฉันไม่ไว้ใจลูกนะเว้ยแก แต่ผู้ชายสมัยนี้เนี่ยมันน่ากลัว ฉันก็แค่ไม่อยากให้ฟางมันเจอเรื่องร้ายๆแบบที่พ่อมันทำกับฉัน นี่แกรู้ไหม กว่าฉันจะผ่านมาได้เนี่ยมันทรมานมากเลยนะเว้ย แล้วถ้ามันเกิดขึ้นกับฟางลูกฉันเนี่ย ฉันคงต้องขาดใจตายเพราะสงสารลูกอะ เอางั้นเหรอ อืม ฉันจะพยายามก็แล้วกัน ขอบใจมากนะเว้ยแก
ฟาง เรื่องเมื่อวานพี่ขอโทษนะ
อืมไม่เป็นไรหรอกพี่ แต่ว่าฟางไม่อยากให้พี่กันทำแบบนั้นอีกแล้วนะ เพราะเหตุผลส่วนตัว แต่ถ้าพี่กันจะมองว่าฟางน่าเบื่อแล้วไม่อยากคบกับฟางต่อ ฟางก็เข้าใจนะ
ไม่นะ พี่ไม่ได้คิดแบบนั้นนะ ต่อไปนี้พี่สัญญา ว่าพี่จะไม่ล่วงเกินฟาง
พี่ฝน พี่เป็นอะไรอ่ะทำไมพี่มานอนอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะแล้วฟางโทรไปทำไมพี่ไม่รับเลยอ่ะ
พี่ปวดท้องมากเลยอะฟาง พี่ไปเอาเด็กออกมา
อะไรนะพี่ นี่ พี่ แล้วพี่นนท์รู้เรื่องหรือยังอ่ะ
รู้แล้ว แต่เขาไม่ยอมรับเด็กในท้องอะ เขาบอกว่าไม่ใช่ลูกเขา พี่ไม่รู้จะทำยังไงอะฟาง พี่เลยไปเอาเด็กออก
พี่ฝน แต่สิ่งที่พี่ทำมันบาปมากเลยนะ
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไง อย่างน้อย ฉันก็ไม่ต้องขึ้นชื่อว่าท้องไม่มีพ่อหรือเปล่าวะ แล้วไหนจะพ่อแม่ฉันอีก ต้องมาอับอายเป็นขี้ปากชาวบ้านเพราะฉันน่ะ
ฟังเข้าใจนะพี่
ฉันไม่อยากทำแบบนี้เลยนะเว้ย ฉันเสียใจ ฉันรักลูกนะ แต่ฉันเก็บเขาไว้ไม่ได้อะ โอ๊ย
พี่ฝน พี่เป็นอะไรอ่ะพี่ฝน
โอ๊ย
พี่ฝน
ปวดท้องอะฟัง ปวดท้องปวดท้องมากเลยอะโอ๊ย
พี่ฝนน่าจะตกเลือดอ่ะ พี่กันรีบอุ้มพี่ฝนไปโรงพยาบาลเร็วเร็ว
ฝน ฝน อดทนนะฝน อดทนนะ ไม่ต้องคิดมากนะฟาง ฝนเขาไปสบายแล้วนะ โอเคไหม ไอ้นนท์
เดี๋ยวพี่ไปหานะ อ้าวไอ้การนี่มึงหายหน้าหายตาไปไหนวะไม่เจอนานเลยเพื่อน เฮ้ย
มึงนี่มันเลวกว่าที่กูคิดนะ
แล้วนี่มันเรื่องอะไรวะมึงมาต่อยกูทำไม
มึงทำฝนเขาท้องแล้วไม่รับผิดชอบ จนฝนเขาต้องไปเอาเด็กออก
ที่มึงต่อยกูเพราะเรื่องแค่นี้เองเหรอวะ
เรื่องแค่นี้ มึงกล้าพูดว่าเรื่องแค่นี้เหรอ นั่นลูกมึงแน่นอน มึงทำลายชีวิตฝน ทำให้เขาต้องมีตาบาปติดตัวไปตลอดชีวิต แต่มึงกลับไม่รู้สึกอะไรเหรอวะ มึงรู้ไหม ว่าตอนนี้ฝนเขาตกเลือดตายไปแล้วอ่ะ
มึงอย่ามาใส่ร้ายกู ผู้หญิงใจง่ายแบบนั้นอะมันอาจจะท้องกับใครมาก็ได้ ก่อนที่มึงจะทำตัวเป็นพระเอกอะมึงช่วยหันกลับไปดูกำพืชตัวมึงก่อนว่ามึงดีพอที่จะมาด่ากูหรือเปล่า มึงก็ไม่ได้ดีกว่ากูไอ้กัน ผู้หญิงที่มึงได้แต่ละคนที่มึงฟันแล้วทิ้งอะมึงแน่ใจได้ไงว่ามันไม่ท้องมันไปทำแท้งอะฮะ เธอเองก็ระวังตัวไว้ให้ดีนะ ที่ตอนนี้มันยังไม่ทิ้งเธอ เพราะมันยังไม่ได้ฟันเธอ ลองมันได้เธอเมื่อไหร่ มันทิ้งเธอแน่ ระวังจะท้องไม่มีพ่อเหมือนนางฝน
ฟาง ฟางอย่าไปฟังมันนะ ฟางต้องเชื่อใจพี่นะ
ขอโทษนะพี่กัน ฟางไม่อยากเป็นเหมือนพี่ฝนน่ะ ฟางไม่อยากทำให้แม่เสียใจอ่ะ เราเลิกกันเถอะนะ
ไม่นะฟางฟางฟาง
ฟาง มีอะไรหรือเปล่าลูก เป็นอะไรลูก
ฟาง
นี่นายเป็นใครเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
พี่กันมาที่นี่ทำไมอะ
สวัสดีครับแม่ ผมชื่อกันครับ ตอนนี้ผมกำลังคบกับฟางอยู่
หยุดเลยนะพี่กัน นี่พี่จะทำอะไรอะ
แม่ครับ ผมรักฟางครับ ผมอยากจะมาขออนุญาตแม่คบกับฟาง ผมอาจจะไม่ใช่คนดีอะไรครับ แต่ผมจะพิสูจน์ให้แม่เห็นเอง ผมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น จนคู่ควรกับลูกสาวแม่ และผมสัญญาครับ ผมสาบานเลย ว่าผมจะให้เกียรติฟาง จะไม่ล่วงเกินฟาง หรือทำให้ฟางต้องเสียหาย ถ้าผมไม่ทำตามคำสาบาน
พอ ไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
แม่ครับ แต่ผมรักฟางจริงๆนะครับ แม่ให้โอกาสผมได้พิสูจน์นะครับ
แล้วฟางล่ะ มีอะไรจะบอกแม่ไหม ฟางรักผู้ชายคนนี้หรือเปล่าลูก
คือ ฟางรู้นะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ฟางจะมีแฟนนะแม่ ฟางขอโทษอะแต่ฟางจะเลิกกับเขานะแม่
งั้นก็แปลว่าลูกรักเขา อย่าผิดคำสาบานที่ให้ไว้กับฉันแล้วกัน เพราะไม่งั้น ฉันนี่แหละที่จะเป็นคนจัดการนายเอง
แปลว่า แม่อนุญาตเหรอครับ
ลุกขึ้นเถอะ
ขอบคุณนะครับแม่ ขอบคุณครับ
แม่มอบอิสระให้ฟางแล้วนะลูก ต่อไปนี้แม่จะไม่บังคับอะไรฟางอีก ขอแค่ฟางรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ก็พอ มีความสุขกับการใช้ชีวิตนะลูก
ขอบคุณค่ะแม่
แม่ครับ ตอนนี้ฟางก็เรียนจบ มีงานทำแล้ว เอาไว้ ผมจะพาผู้ใหญ่มาสู่ขอฟางนะครับ
ขอบใจมากนะกัน ที่ทำตามคำสาบานที่ให้ไว้กับแม่
ครับ ผมก็ต้องขอบคุณแม่นะครับ ที่ให้โอกาสผมในวันนั้น
ตอนนี้หนูเข้าใจแล้วนะคะ ที่แม่พยายามสอนให้หนูรู้คุณค่าของผู้หญิง หนูขอบคุณแม่มากนะคะ ที่แม่รักแล้วก็เลี้ยงดูหนูอย่างดีมาตลอด ต่อไป ให้เป็นหน้าที่ของหนูดูแลแม่บ้างนะคะ
เกิดเป็นผู้หญิงต้องรักศักดิ์ศรีของตัวเอง อย่าลดคุณค่าของตัวเองเพื่อสนองตัณหาราคะของใคร เพราะคนที่รักเราจริงต้องให้เกียรติเราและรอเราได้ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม
หอเราเนี่ยโหไม่มีที่จอดรถเลย
กันมาแล้ว
ครับครับโอเคเข้ามาเลยแค่นี้เรื่องนี้เดี๋ยวติดลูกเอก
ไม่ใช่หอเราหอฝน
โอเค
ใช่เอาอีกแล้วอีโมไว้ไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
ครับ พอดีครับ
แม่ครับ แต่ผมรักฟางจริงๆนะครับ แม่ให้โอกาสผมได้พิสูจน์นะครับ
ออกไปแล้ว
ครับ ครับ
เร็วออกไปแล้ว
แม่ก็ออก
ม่อนเลย
โอ้ยมอน